มาก ไปหยิบหมอมาเสียงดังมากลูกตื่นพอดี ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเราก็ไม่อยากนอนเราก็อยากทำอาหาร น้ำใส่หม้อ อุ้ย แม่เจ้า ข้าวเหม็นไหม โอ้ยถ้าได้กินจะรู้เลยว่ามันไหม้อะ ทำไงอะ เติมน้ำ เขาจะอยากดู ใส่น้ำเข้าไปแล้ว อุ้ยอุ้ยกระเด็นเทน้ำเข้าไปแล้วตุนต่อตุนต่อ ตุนต่อ มีอะไรบ้าง มี แครอทฟักทองบรอกโคลี ไก่สับมะเขือเทศแล้วก็ข้าวกล้อง ส่วนซันเตอร์เนี่ย ตุนฟัก ดังเกินไปเดี๋ยวแม่บ้าน แม่บ้านเอาละอีนี่มันบ้าวะทำไมมันไม่นอน จับพิรุธได้ไปทำอะไรมาดีดขนาดนี้ อ่ะแล้วใส่อะไรต่ออ่ะ รักลูกอะพรุ่งนี้น้องตื่นมาซันเตอร์ตื่นมามีอาหารกินแน่นอนฝีมือแม่และแม่ก็ต้องตื่นตอน บ่ายๆนะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด